ท่านผู้ว่าการจังหวัดระยองครับท่านชานะเอี่ยมแสงครับ
ค่ะ ท่านก็มาเยี่ยมเยียนนะคะมาเยี่ยมเยียนแล้วก็
มาเยี่ยมเยียน ดูความพร้อมนะครับ
จะมาในช่วงของการเริ่มต้นนะคะขั้นตอนการรับสมัครด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นช่วงเป็นการเปิดโอกาสนะคะให้กับท่าน
การเลือกตั้งนะครับก็จะสัมพันธ์แจ้งไว้นะครับจะได้ใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับให้ถูกต้องตามกฎหมายตามระเบียบนะครับ
นะคะโดยที่จะต้องแจ้งเหตุต่อนายทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการรับสมัคร หลังจากแปดโมงครึ่งปุ๊บเดี๋ยวจะต้องขออนุญาตส่งไมค์ต่อนะคะให้กับท่านหัวหน้านะคะสำนักปลัดพร้อมด้วย
ให้กับ ท่าน
นะคะรองเสรีบุญสุทธินะคะซึ่งท่านจะได้
รองปลัดนะครับ
ขีดเส้นแดงได้เลยนะคะ แล้วก็ท่านจะผู้สมัครที่มาต่อจากนี้ท่านเลยนะคะ
ครับ
แต่เว้นลำดับคิวตามจำนวนผู้ที่มาลงชื่อก่อนเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไว้นะ
ครับ ถือว่าท่านนายกหรือท่านผู้ผู้สมัครได้จองหมายเลขไปแล้วนะครับจองหมายเลขแล้วท่านได้หมายเลขนั้นก็จองหมายเลขนั้นแต่ถ้าท่านเข้าไปในเราไม่ได้หมายเลขนั้นนะครับคือเราจองหมายเลขไปแล้วตอนนี้ครับจะมีกรณีเดียวที่ท่านจะไม่ได้หมายเลขที่จับก็คือหลักฐานท่านไม่ครบหรือเงินไม่ได้ออกมาอย่างที่ว่านะครับ คือเลขเนี่ยตอนนี้นะครับเป็น
หันทางนี้ค่ะอ่า นั่น เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ ค่ะ ค่ะค่ะ นายกงงเอาตรงไหน ค่ะ เปิดไหม
อ๋อไปรอท่านบอกว่าจะลุ้นพร้อมกันทั้งสามท่านเหรอคะ
เอางั้นเหรอ
ก็ท่านวรวิทย์ สุภโชคชัยได้ลำดับที่หนึ่ง ท่านชิดชายเวชได้ลำดับที่สอง
ครับถือว่าท่านได้หมายเลขเรียบร้อยแล้วครับเจ้าที่ช่วยเตรียมบันทึกด้วยนะครับแล้วออกใบรับที่โต๊ะหลังสุดใบแบบสี่ทับสามนะครับตอน
นี้ทางผู้ดำเนินการนะครับจะแจกให้กับผู้สมัครทุกท่านนะครับก็ขนาดนะครับเรา ข้ามไปตรงที่